สวัสดีค่ะ พี่แอร์พี่โอ๊ค ชาแนลนะคะ วันนี้ พี่แอร์ก็จะมาสอนทำ กระทงฟักทองฮาโลวีนนะคะ อีก2วันก็จะลอยกระทงแล้วนะคะ ก็ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ ฟองน้ำนะคะ แล้วก็น้ำค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็จะมี ขนมข้าวโพดนะคะ สีส้มนะคะ แล้วก็จะมีสีเขียวนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ฟองน้ำนะคะ ชุบน้ำไว้นะคะ เริ่มทำกันเลยนะคะ นี่ นำขนมข้าวโพดมานะคะ ชุบ ฟองน้ำนะคะ ที่มีน้ำอยู่นะคะ แล้วก็เอามาติดกันค่ะ แล้วก็ทำให้เป็นวงกลมนะคะ เดี๋ยวเราติดกันไปเรื่อยๆ นะคะ นี่ ไม่ต้องให้แฉะมากนะคะ เดี๋ยวเวลาแห้งมาแล้วเนี่ย ขนมจะยุบตัวลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ต้องให้แฉะมากนะคะ น้ำ นี่ ทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ นี่ บีบนิดนึงนะคะ ให้ติดกันนะคะ ทำง่ายมากเลยค่ะ กระทงฟักทองฮาโลวีนนะคะ เราติด ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้เป็นวงกลมนะคะ เราจะเอาขนาดไหนเนี่ย เรากำหนดได้เลยนะคะ เราจะเอาทำขนาดเล็กขนาดใหญ่หรือทำกระทงยักษ์ เราก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะก็ทำรอยหยักนิดนึงนะคะ ทำช่องว่างไว้ใส่ ควันของฟักทองนะคะ นี่แล้วก็เว้นช่องไว้ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ ใส่ควันฟักทองนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ได้ขนาดนี้แล้วนะคะ แล้วก็กดแต่งให้ ได้นะคะ นี่เว้าตรงนี้ไว้นะคะ เสร็จแล้วใช้สีเขียวค่ะ ทำควันนะคะ นี่ ที่ทำควันฟัก นะคะ 3 อันค่ะ 3 ชิ้นอย่างนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้ว ไปค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ จะได้ควันฟักทองนะคะ นี่แล้วก็จิ้มไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ไหนดี แล้วแต่เราเลยนะคะ จะเอา แบบไหน แล้วก็ติดไปเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ใช้กระดาษสีดำนะคะ วาดนะคะ เนี่ยค่ะ อันตัวนี้ที่เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้กระดาษสีดำนะคะ แล้วก็วาด ปากวาดจมูกแล้วก็วาดตานะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าจะให้ยิ้มหรือหัวเราะหรือหน้าเศร้าหน้าเครียดอะไรเงี้ย ก็ทำค่ะ แล้วก็ใช้กาวติดนะคะ เนี่ยค่ะ วาดรูปแล้วก็ใช้กาวติดติดติดเนี่ยค่ะ จะได้ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ นะคะ หรือจะ แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็ได้ เนี่ยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอร์พี่โอ๊ค ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ